ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะ ที่พิธีกรหนุ่มพี่แมทธิวดีนค่ะ ได้ควงพิธีกรสาวพี่ได๋ ไดอาน่านะคะ รวมถึงพี่แคทรียา อิงลิชและก็น้ำ ชลนทีตบเท้าเข้ารับรางวัลพิฆเนศวรครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทำเอาพิธีกรหนุ่มแมทธิวดีนยิ้มแก้มปรินะคะ หลังจากประกาศชื่อคว้ารางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาพิธีกรชายดีเด่น จากรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งการนี้ค่ะเจ้าตัวก็เผยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่ สาม ในการรับรางวัลพิธีกรชายดีเด่น แต่เจ้าตัวก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ตั้งใจทำรายการ One Day with Matthew ให้ดีที่สุดค่ะขณะที่ทางพิธีกรสาวพี่ได๋ ไดอาน่านะคะ ก็แฮปปี้ไม่แพ้กันค่ะ ที่คว้ารางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาพิธีกรหญิงดีเด่นนะคะ จากรายการ ดี เอ็น เอ Talk บุคคลต้นแบบ พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปี ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่คว้ารางวัลพิธีกรหญิงดีเด่น ซึ่งเธอก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณที่เห็นถึงความสามารถค่ะ ส่วนสองสาวนะคะ พี่แคทรียา อิงลิชแล้วก็น้ำ ชลนทีจากรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า ก็ไม่ยอมกันเหมือนกันนะคะ ตบเท้าเข้ารับรางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขารายการวาไรตี้ผู้หญิงดีเด่นอีกด้วยค่ะ
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะที่ เสนอชื่อของเราแล้วก็ มอบรางวัลอันนี้ให้เราด้วยอะค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกในการทำงานพิธีกรของน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณช่องโมโน ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่แคทรียา อิงลิชนะคะ แล้วก็พี่น้ำหวานซาซาด้วยที่เป็นพี่ที่น่ารัก แล้วก็เรารายการของเราก็สนุกมากๆค่ะ
อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้านะคะคือรายการนี้ก็จะให้สาระความรู้แล้วก็ให้ความมั่นใจ ให้เราได้ มองตัวเองให้มีความมั่นใจแล้วก็เป็น better version ของตัวเองด้วยอะค่ะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะทาง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับกับ รางวัลที่ได้มารับในวันนี้ครับก็เราก็ตั้งใจทำรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันวันดีตีซี้คนดังให้ให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทาง ทางช่องโมโนแล้วก็ทาง เจ้าของ Award Ceremony วันนี้นะฮะก็ก็เห็นถึงผลงานของเราที่ที่มีความตั้งใจแล้วก็เราคิดว่ามีคุณภาพนะครับก็ก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่งฮะรู้สึกเป็นเกียรติมากครับฝากทุกท่านนะครับติดตามรายการ One Day with Matthew ครับหนึ่งวันวันดีตีซี้คนดังครับชมกันได้ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปฮะทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า ครับและคุณจะมีความสุขครับ
ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆสำหรับรายการนี้ก็เป็นรายการที่รู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกอะนะคะ เพราะว่าในในแต่ละเทปที่เราได้ไปเจอกับบุคคลต่างๆ ที่เราไปบุคคลต้นแบบเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ อาหารสมองกลับไป แล้วก็ดีใจที่ที่มีคนเล็งเห็นตรงนี้แล้วก็ให้รางวัลค่ะ ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงกับสายอาชีพการเป็นพิธีกรอันนี้คือรางวัลเกี่ยวกับการดำเนินรายการรางวัลแรกนะคะก็ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ